เอาปะเนี่ย
เอาไปให้แม่ค่ะ นี่เท่าไหร่ก็เปีย ถุงละ 20 บาท
มีปู มีหน่อไม้
เนี่ย ดอกขี้เหล็กหรืออะไร
ขี้เหล็กจ้ะ
นึกว่าลูกดอกอีนูน นึกว่าอีนูนดอง
เป็นราคาของ ไม่เอาแก้วมา
อืม
ไม่เอาอะไรอะ
น้ำอะไร
ว่ามันยังไม่หมดใช่ไหม
ปวดท้องจังเลย น้ำอะไร
นี่มาใส่ทางเราถึงนี้แล้วชีบาเลยตีดา ชิมาแน่ๆ เลย น้ำโลเลยเปีย แต่พายออาม่ามาแล้ว
ร้อน จะหนาวเดี๋ยวก็ร้อน
ใส่น้ำ เทใส่น้ำแล้วเอามันอาบ
เออ จะให้มันอาบ มันแช่
ถึงถุง 65 บาท ไม่ซื้อหรอก ซื้อไก่ดีกว่า
เป็นอะไรหรอก
20 20 เดินก็ร้อน
ไก่
ต้นไม้หนังไก่จาก25 บาท
วันนี้ว่าได้กินอะไรเนี่ยไม่ยากเลยยัง
เจ้าหวานขยายแล้วได้ เขาอยากเรียน
นั่นแหละ